ซอยนะคะ ต้มหน่อไม้ นั่นเอง อันเขียวๆอยู่เนี่ยเราก็เลาะออกก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้กินแต่อันอ่อนๆ ตอนนี้เราดังไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ หน่ออ่อนๆกับฝานคราวเดียวเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต้มหน่อไม้นะคะ ต้มไว้ สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า ต้มหน่อไม้นำกัน โอ้ วันนี้ร้อนอ้าวมากเลย ทั้งที่ฝนก็ตกนะ ร้อนอ้าวมาก สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนลุงมน สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ มาดูวิธีการหน่อไม้นะคะ จักเหลาผิดเหลาถูกละค่ะ เหลาแบบนี้แหละ <laughs> เหลาแบบนี้แกงค่ะ มาเด้อค่ะ คนไหนบ่เคยเห็น คันถ้าอยู่บ้านหม้องที่เพิ่นบ่มีหน่อไม้กินเนาะค่ะ เพิ่นก็สิแกงขายได้เดะเนาะ แต่ที่นี่นะคะ คนก็มีหน่อไม้กินอยู่ เพิ่นปลูกนะคะ เราก็สิบ่ได้ขาย สวัสดีค่ะ เคยเห็นบ่คะ กำลังเหลาหน่อไม้ งานหลายหลายค่ะมื้อนี้ ทำหน่อไม้เสร็จแล้วก็สิไปกวาดข้างหน้าค่ะ ร้อนก็ร้อนแต่ว่ากวาดก่อนจั่งสิค่อยมาอาบน้ำ หรือสิอาบน้ำค่อยไปกวาด <laughs> ต้องอาจสิได้อาบน้ำก่อนเพราะมันร้อน นี่ยังอยู่ในชุดนอน สวัสดีค่ะ อุ้ย เห็นฮอดห้าคนเลย ดีใจจังเลยค่ะ มาเด้อค่ะ หน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ ช่วงนี้แหละเนาะ แกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้กำลังออก ทุกคนแกงหน่อไม้กิน เมื่อเช้านี้ก็แกงค่ะ ถ้วยหนึ่ง แกงหม้อน้อยๆ กินถ้วยหนึ่งนะคะ กับลุงมน เมื่อเช้านี้แกงสูตรใส่ใบชะอมด้วยนะคะ ใส่ใบแมงลัก ใส่ใบชะอม หอม ใส่น้ำยานาง ใส่ปลาร้า เดี๋ยววันนี้สิเอาผักไปหว่านเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะทำขนมจีนกินค่ะ จะไปเก็บผักบุ้งมาต้ม ทำขนมจีนกินจักหน่อย สวัสดีค่ะ ผักบุ้งก็งามๆ นะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บแล้วก็มาลวกมาต้มนะคะ ต้มผักบุ้งกินกับขนมจีน เก็บยอดผักกระเฉดค่ะ แล้วที่นี่เอาน้ำยาปลาค่ะ แม่ทำให้มื้อนั้นสี่ถุง เขาก็กินไปสามถุงนะคะ เหลือถุงหนึ่งใส่ช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวเราจะไปเอาออกมานะคะ เมื่อวานนี้ตำน้ำพริกกะปิตอนกลางคืนค่ะ ตำน้ำพริกกะปิ ทอดไข่ชะอม ทอดปลา แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ แต่ว่าสิเอาเม็ดถั่วฝักยาวไปหยอดจักหน่อย เนี่ยค่ะ วิถีชีวิตบ้านสวนลุงมนนะคะ เรามีอาหารตามฤดูกาลเราก็ทำกินนะคะ เดี๋ยวจะไปดูมะม่วงนู้นน่ะ คันว่ามันเริ่มแก่แล้วก็สิเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้จักหน่อย ไว้กินสุก มันนานๆ ที่สุด ไม่มีเวลาดองนะคะ เราไม่มีภาชนะใส่ เพราะว่าของภาชนะเราเอาไว้ดองหน่อไม้ เราไม่ทันได้ไปหาโอ่งหาอะไรมานะคะ จริงๆ อยากได้โอ่งอยู่นะ โอ่งมังกรแบบแต่เก่านะคะ จะเอามาดองมะม่วง แต่ว่ายังไม่มีคนมาขายเลย ปกติก็จะมีรถเร่มาแล้วเนาะ นี่ยังไม่มีมาขายเลยนะคะ อยากได้มาจากสองโอ่ง เวลานั้นเก็บมะม่วงมาดอง เพราะต่อไปเราปลูกมะม่วงเยอะ เราอาจจะได้ดองแบบแช่อิ่มนะคะ ฝานเป็นกาดชิ้นนะคะ แล้วก็ดองแบบแช่อิ่มเนี่ยนะคะเนาะ พอมันใกล้จะหมดเราก็ค่อยๆ ปาดอย่างเงี้ยเอานะคะ อ่อนมาก ป๊าด โอ้ย โอ้ย สวย <laughs> สะออน งามคัก สวัสดีค่ะ เหงื่อแตกแล้วค่ะ อากาศร้อนจัด หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต้มกันต่อหน่อยนะคะ ตอนนี้เราก่อไฟติดแล้วเรียบร้อย ต้มเตาถ่านค่ะ น้ำเดียวก็จืดแล้วค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ใหม่ แล้วก็ไม่ขมนะคะ หน่อไม้มันน้ำหลาย หน่อไม้ใหม่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแล้วแต่หน่อไม้ของพี่น้องนะคะเด้อ ก็เวลาต้มก็ชิมเอานะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วบัดนี้ เฮาสิยกไปแล้วค่ะ
กินไหม ขนมโตเกียว
อันเท่าไหร่
10 บาท
โอ้คือน่ารักแต่แบบ รู้จักอุดหนุนแค่เพิ่นมาซื้ออ่ะ
เพื่อมัน
ก็อุดหนุนเพิ่นเหรอ
มันเหลืออยู่ในนี้พอดี ตอนแรก
ต้องบอกขายดีเนาะ
ตอนแรกสั่งพิเศษหมอมันไม่เหลือครับ มันยังเหลือสองอันหนึ่งครับ
หมอขายดีอยู่แล้วน่ะ ขนมโตเกียว เราจะเอาหน่อไม้ไปใส่ก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ เราต้มแล้วนะคะ พามาชม นี่ ก่อไฟต้มแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมช่องบ้านสวนลุงมนนะคะ ในการไลฟ์ ดูบรรยากาศหลังบ้านเลยพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะบ้านนอกเขาเนาะ บรรยากาศ หลังบงหลังบ้าน ตอนอยู่กรุงทงกรุงเทพก็สิคิดฮอดบ้านแหน่เนาะแบบนี้เนาะ บรรยากาศสบายๆ คนไหนที่กำลังสู้งานอยู่ก็ให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ ให้ได้ฮอดกลับมาบ้านไวๆ มาอยู่บ้าน มีความสุข มีรายดงรายได้นะคะ พอได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ